สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้หัวหน้ากับ ซ้อนะคะ หลังจากเสร็จงานถวายเทียนพรรษาเมื่อเช้านะคะ
มาแต่เมืองจันทน์นะบ่น้อง
บัดนี้เข้ามาสำนักงานได้ของฝากมาฝากลูกๆหมอลำใจเกินร้อยค่ะ
เขาเจ้าบ่กล้าเข้ามาบ่น้อง
ได้ทุเรียนทอดมาฝากนะคะ
อ๋อเขาเจ้าเพิ่นอันนี้
แม่แตนกำลัง <laughs> เอิ้นลูกๆมาเอาอยู่ แต่หากลูกๆ
มาแม่นายมาเอาแม่
สิเบิดก่อนได้บัดนี้
ลูกๆขมักเขม้นในการซ้อม
ก่อน เบิดก่อนนี่แม่แบกเขาได้เฮียนนี่บ่ได้ดิ
แล้วแม่เค้กแล้วแม่
มาเอาลูกมา แม่แบก
เค้กแล้วเค้กเดี๋ยวเค้กก็ได้กินได้แม่แบกเข้าบ้านเด้
มาเด้อแม่
ของชุดของชุด
เออ แม่กินคุ้มนึงจ้า
เอาเลย ของชุดเอากะละมังมาใส่เลยคุณน่ะ
เออ
กะละมังกับกะละมังบ้านใหญ่ได้เนี่ย
ของเฮาของเฮา
ของเฮาของเฮา
ของเฮาน่ะล่ะเพราะว่าแม่เรา
แม่มาครับแม่
แม่ว่าไปตาม
กะละมังบ้านใหญ่
ค่ะ ค่ะ เอาเลยเอาเลย
นี่เอาถ้วยมาใส่ไว้เฮ้ยเอาถ้วยมาใส่เป็นสายๆ
วิทยา
เอาละ
ทำมารอมาแบบควรทุกคนรอ
เอาต้องพัฒนาขึ้นตัวเนาะวิจัยเกิดร้อย
เอาถ้วยมาใส่เอาทำไมลูก จานอยู่ห้องครัวน่ะ เอาจานมาใส่ก็ได้
ตีเป้เราหาอย่างแล้วบัดนี้หาถุงหาใบตองเราเอากระโมไว้
อันนี้คือ
น้องบอย กลับบ้านแล้ว
ได้ทุเรียนทอดมา
อัน จากเมืองจันทน์ เมื่อวานนี่อันรถตู้เพิ่นเอาฮอด บ้านเราตรงมาจาก สนามบินก็เลยบ่ได้มาเมื่อวานนี่กลับไปรถตู้กลับมาก็เลยมื้อนี้ได้มาแจก ทุกคน แม่แตนสิ
เอาคือบ่เอาถุงมาใส่มีถุงบ่
จ้ะ
ไปขอถุงน้ำพี่นุ่นเด้
ถุงเก่านี่แบบว่าที่เหลือที่เอาเข้าบ้านแม่นบ่จ้า
มันบ่เหลือดอกสังเกตแล้วจ้า
เอาติ
แม่ยิ่งมาให้มาอยู่ เต้ไปบอกแม่ยิ่งมาเนี่ย
ผู้หญิงไป
เฮ็ดจังไดเอา
อมเอาอม
เอิมเอา เห็นยายบ่ค่อยเฮ็ดเวียกหนาแบบดูสวยขึ้น บ่ตากแดด ขอบคุณค่ะ ขอบคุณบอสนะคะ